ฟองปรเมศย์อาจวิไลกับลูกยิงสุดโหดในนัดที่เมืองทองบุกไปเอาชนะการท่าเรือ สามประตูต่อสอง คลิปนี้แอดTopชอบบอลมาชวนแฟน muangthongunited แฟนบอลไทยพูดคุยถึงเจ้าฟองปรเมศย์อาจวิไลดาวยิงทีมชาติไทยที่ตรงนี้ต้องบอกว่ามีความมั่นใจสุดๆเลยนะครับผมซึ่งในเกมนี้เนี่ยต้องบอกว่าในช่วงครึ่งแรกเนี่ยเป็นฟอร์มที่การท่าเรือไทยทำได้อย่างดีนะครับมีการ press แดนบนและทำให้เมืองทองเนี่ยไม่สามารถขึ้นเกมได้และส่งผลให้การท่าเรือเนี่ยออกนำไปก่อนในช่วงแรกถึงสองประตูต่อศูนย์นะครับครึ่งแรกต้องบอกว่าเป็นครึ่งของการท่าเรือไทยเลยแต่ในช่วงครึ่งหลังเนี่ยการแก้เกมของมาริโอเนี่ยที่สามารถใช้บอลแบบทะแยงแนวลึกการโยนตักข้ามหรือแม้การแทงหลังลายเนี่ยก็ทำให้การกองหลังของการท่าเรือเนี่ยปั่นป่วนเหมือนกันนะครับรวมถึงการส่งอย่างเอกนิษฐ์ปัญญาฟ้องปรเมศย์อาจวิไลลงมาทำให้เกมนี้เนี่ยสามารถทำให้เมืองทองกลับมาได้นะครับได้ลูกที่ตีไข่แตกหนึ่งต่อสองแล้วก็ลูกจุดโทษสองเท่ารวมถึงประตูชัยจากฟ้องปรเมศย์อาจวิไลทำให้จบเกมนี้เนี่ยเมืองทองเอาชนะไปได้สามประตูต่อสองนะครับเป็นการบุกมาเอาชนะอย่างสุดมันเลยแต่เกมนี้เนี่ยแอดTopก็อยากมาชวนแฟนบอลไทยมาพูดคุยถึงเจ้าฟองนะครับต้องบอกว่าเจ้าฟองเนี่ยเป็นเด็กเดาะบอลของการท่าเรือไทย เอฟ ซี มาก่อนหน้าในช่วงที่น้องๆเนี่ยอายุประมาณสิบขวบเนี่ยเจ้าฟองก็จะลงมาเดาะบอลโชว์ในช่วงพักครึ่งของการแข่งขันที่สนามแพทสเตเดียมของการท่าเรือนะครับก็ต้องบอกว่าไม่แปลกใจเลยสักนิดนะครับที่เจ้าฟองยิงประตูได้ในช่วงท้ายเกมจะยกมือไหว้หรือว่าเก็บอารมณ์เมื่อเขายิงได้นะครับก็ถือว่าเขาเนี่ยมีความรู้สึกดีๆกับสถานที่อย่างนี้เมื่อเขาเนี่ยเป็นเยาวชนแล้วก็มาหารายได้จากการเดาะบอลที่นี่นะครับต้องบอกว่าเด็กคนนี้เนี่ยเป็นเด็กที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นเด็กที่นิสัยดีนะครับแล้วก็ผลงานในสนามตอนนี้ก็ต้องบอกว่ากำลังมีความมั่นใจแล้วก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเป็นผลพวงมาจากการที่เจ้าฟ้องเนี่ยได้ติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ในศึกอาเซียนคัพทำให้เขาเนี่ยมีความมั่นใจแล้วก็ได้เรียนรู้จากพี่ๆอย่างพี่มุ้ยนะครับรุ่นพี่ที่มีประสบการณ์แล้วก็เจ้าฟ้องสามารถยิงประตูได้ในนัดที่เจอกับเวียดนามเชื่อได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยความมั่นใจของเจ้าฟ้องเนี่ยกำลังขึ้นมากำลังพลิกขึ้นมานะครับผมก็ต้องบอกว่าในเกมนี้เนี่ยเห็นได้ชัดในเรื่องของจังหวะสปีดต้นในเรื่องของการ จับบอลต่อบอลเจ้าฟองทำได้อย่างดีนะครับสามารถเรียกจุดโทษได้แล้วก็สามารถยิงประตูชัยในลูกนั้นนะฮะต้องบอกว่าการที่เจ้าฟองยิงประตูชัยได้ในประตูที่สามเนี่ยต้องเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยเขามีความมั่นใจนะคนที่ยิงแบบลูกนี้ได้เนี่ยต้องมีความมั่นใจแล้วก็ เชื่อว่าจะทำได้แล้วก็จะเป็นเจ้าฟองนะครับที่ทำได้จริงๆนะครับยิงเข้าไปในมุมแคบๆแบบนี้ซึ่งลูกเก่งแบบนี้เจ้าฟองชอบนะครับลูกที่ยิงจังหวะแบบมุมไม่ค่อยมีอะไรเงี้ยเป็นลูกเก่งของเจ้าฟองเลยนะครับผมก็เชื่อว่าเด็กคนนี้ยังจะพัฒนาไกลไปได้อีกสำหรับอนาคตของกองหน้าทีมชาติไทยเพราะฟองเนี่ยเป็นคนที่มีหุ่นสมส่วนนะไม่สูงเกินไปไม่เล็กเกินไปถือว่าหุ่นดีทักษะดีสามารถปั้นได้ต่อไปเรื่อยๆสำหรับการที่เป็นกองหน้าทีมชาติไทยนะครับมีร่างกายที่สูงใหญ่มีความเร็วสามารถเบียดกับต่างชาติได้นะครับแล้วก็สามารถ ฝึกฝนในเรื่องความเฉียบคมได้อย่างดีได้เพิ่มขึ้นอีกอย่างแน่นอนนะครับก็อย่างที่บอกครับว่าเจ้าฟ้องเนี่ยดีทุกอย่างทักษะเรื่องสรีระร่างกายเหลือแค่ความเด็ดขาดความมั่นใจที่เจ้าฟ้องจะพัฒนาตัวเองเพื่อจะเป็นกองหน้าแถวหน้าของเมืองไทยแล้วก็เป็นความหวังของทีมชาติไทยในอนาคตต่อไปนะครับก็ถือว่าเป็นอนาคตเจ้าฟ้องสดใสอย่างแน่นอนน่าจะเป็นศูนย์หน้าที่ทดแทนพี่มุ้ยได้แน่นอนนะครับก็วันนี้พาแฟนเมืองทองแฟน ทีมชาติไทยมาพูดคุยถึงเจ้าฟ้องปรเมศย์ อาจวิไลประมาณนี้นะครับถ้าใครคิดเห็นแบบไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยครับผม